ความพร้อมหน่อยครับ
ก็ค่อนข้างพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าได้มีการฟื้นฟูร่างกายแล้วครับ แล้ววันนี้ได้ Recovery ก็รู้สึกว่าร่างกายกลับมาค่อนข้างจะเต็มร้อยแล้วครับ
อ่า ความพร้อมของทีมนะครับเป็นไงครับ
อืม ก็พร้อมครับ พร้อมเจอกับสิงคโปร์แล้วครับตอนนี้เพราะว่าดูดูทุกคนดูจากเห็นแล้วก็ดูจากสภาพร่างกายก็ค่อนข้างจะฟิตครับ
สามเกมที่ผ่านมาพอใจฟอร์มของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจระดับหนึ่งครับที่ทีมเข้ารอบแต่ว่าส่วนตัวก็ยังต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไขเยอะเลยครับ ใช่ครับ
คิดว่าตัวเองควรปรับปรุงเรื่องไหนบ้างครับ
อืมก็มีหลายอย่างครับ ก็ยังมียังผิดพลาดบางจังหวะอยู่ครับ ก็ต้องกลับมาดูวิดีโอแล้วก็มาแก้ไขครับ
บรรยากาศภายในทีมเป็นไงครับ
ก็
ผ่านเข้ารอบแล้ว
อืมก็รู้สึกว่าทุกคนเหมือนแบบคลายความกดดันครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับรอบรองครับ
เป้าหมายในการเจอกับสิงคโปร์ครับ
ก็เป้าหมายคือเราก็ต้องเก็บสามแต้มครับ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเป็นที่หนึ่งของสายให้ได้ครับ
พูดถึงความรู้สึกของตัวเองครับที่สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลชม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็จะฝึกหนักกว่าเดิม แล้วก็จะเทรนตัวเองให้ดีแล้วก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์ครับ
เกมกับสิงคโปร์เนี่ยน่าจะมีแฟนบอลไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยเข้ามาชมเยอะพอสมควร อันนี้มีอะไรจะฝากถึงแฟนบอลที่แบบจะไปดูไปดูที่สนาม แล้วก็แฟนบอลที่รอเชียร์จากทางบ้านบ้าง
ครับ ก็สำหรับแฟนบอลที่ก็อยากให้เข้ามาคนไหนที่มาที่สนามได้ก็อยากให้เข้ามาที่สนามครับสำหรับแฟนบอลที่สิงคโปร์ก็เข้ามากันเยอะเลยนะครับ ก็พวกเราก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็แฟนบอลที่เชียร์ทางบ้านที่ไทยนะครับ ก็พวกเราก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะคว้าแชมป์ให้กับแฟนบอลทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ